คลิปนี้เราจะมาปลูก ทุเรียนนะครับ ต้นแรกต้นนี้เป็นกบสุวรรณสายพันธุ์ ทุเรียนโบราณที่ซื้อมาจาก จังหวัดนนทบุรี นะครับ จากสวนตะก้าน แถวตำบลบ้าน บ้านตำบลบ้านกลาง บางกลางนะครับ อำเภอเมืองจังหวัด นนทบุรี เดี๋ยวเราจะเอามาปลูก เพราะว่า เอาไปเลี้ยงไว้กับพี่ชายก็ เกือบสามเดือนนะครับ เอามาบ้านถ้าไปทิ้งไว้ ไม่มีคนดูแลก็เดี๋ยวก็ตาย ออกพรรษาวันแรก ก็ ขอปลูกเลยดีกว่านะครับ อันนี้การเตรียมดินเราเราทำเป็นโคกนิดหนึ่งเพราะว่าดินเดิมเราไม่ดีแล้วเราไม่มีเวลา อยู่ ปรับปรุงดินนะครับเราก็ใช้ เอาดินที่มัน ไม่ไม่เป็นดิน ดินขี้เอียดดินเหนียว นะครับซื้อดินซื้อดิน ที่มีผสม พวกกรวดหินอะไรบ้างแล้วก็ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับผสมลงไปสอง สอง ถ้วยนะครับถ้วยที่ตักก้น ขวดน้ำดื่มขวด ขวดขนาดกลาง นะครับมาผสมหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรทดลองอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ ผมกำลังทำ อยู่ ก็เดี๋ยว พอเสร็จจากนี้เรา ผสมแล้วก็จะปลูกดูนะครับวันนี้ ต้นนี้เป็นกบสุวรรณอีกต้นเป็นเม็ดในยายปรางแล้วก็อีกต้นก็จะเป็นหมอนทองต้นเล็ก ต้นอีกต้นอยู่ ตรงบริเวณ พื้นที่ของพี่ชายนะครับก็สี่ต้นสำหรับ ทุเรียนที่จะปลูกวันนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งโดนพี่ชายอีกคนขอไปแล้วนะฮะ อันนั้น เป็น นก เอ่อ ก็เรียกว่านกจิบ นะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ทาง คนขายที่ปลูก ที่ดูแลอยู่ในสวนตะก้านนะครับที่ผมเข้าไปถ่ายคลิป เอาลงให้ท่านดู เขาแนะนำมานะครับ สายพันธุ์ทุเรียนมันจะมีทั้งทุเรียน สายพันธุ์ประเภท เม็ดใหญ่ เม็ดเล็กแล้วก็มีหวานน้อยกับไม่หวาน มีหวานกับไม่หวานนะครับซึ่งผมก็เลือกเอาสายพันธุ์ที่มัน หวานนะครับ มาปลูก แต่ก็ไม่ใช่ว่าหวานมากซะจน อันนี้นะครับ เขาก็เลยเลือก ชุดนี้มาให้ อันนี้เป็น กบสุวรรณนะครับ เบี้ยพันธุ์ก็ต้นละตั้งสามร้อยนะ พอควรอยู่เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะมี รากรากมันจะมีรากขดไหมถ้ามีก็ต้องออกนะครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ เราก็จะตัดออก ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า ทิศตะวันออกมันขึ้นทางด้านหลังผมนะครับ เราก็ต้องหัน ใบที่มันรับแสงแดด นะครับให้ไม่งั้นทุเรียนมันจะบิดใบเพื่อหงายรับ หน้าใบมันรับแสงแดดมันก็จะ ทำให้ตายได้ถ้าปลูกไม่ไม่ ไม่ถูกวิธีนะครับ ลองขุดร่องลงอีกนิดหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้เป็นโคกสูงอยู่แล้วแต่ทำไมเราต้องทำก็อย่างที่บอกนะครับว่า ดินเราไม่ค่อยดี ก็เลยต้อง ก็ต้องปลูกสูงไว้ โอเค ใบหงายใส่แสงแดด ยามเช้า นะครับหันหน้าทางทิศตะวันออก โอเค นี่ครับ ต่ำสูงเกินไปหรือเปล่า ไม่สูงนะครับ ต้องเอาลงอีกนิดหนึ่ง มันลอยสูงเกิน ต้นที่เคยปลูกไว้ เมื่อก่อนเข้าพรรษาตอนนี้ก็ ถึงรากยังไม่แตกแต่ดูลำต้นดู ดูใบดูยอดแล้ว นะครับก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเค รากขดด้านด้านข้างเขาบอกว่าถ้าตัดได้ก็ตัดนะครับ ด้านข้างถุงไม่ใช่แต่ ก้นถุงอย่างเดียว ถ้าต้นไหนมันมี ดูแล้วมันราก มันจะออก นะครับดูว่า รับแสงตอนเช้าได้เต็มไปโดยไม่ไม่ต้อง บิดลำต้นมันนะฮะ หันลำต้นมันก็จะทำให้ตายได้ นั่นก็เป็นเคล็ดลับ จุดหนึ่งที่ มีการบอกกัน ทุเรียนปลูกใหม่เรายังจะไม่ ใช้ ใส่อะไร นะครับ วันนี้ก็ลืม ไม่ได้ไปเอา เอ่อ เรียกอะไรอะ น้ำยาเร่งรากมาแช่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราปลูกไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอามา ลดที่หลังก็ได้ ก็ เสร็จไปอีก หนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวปลูก หมดสามต้นก่อนเดี๋ยวเรา จะเอาตัว น้ำส้มควันไม้มาฉีด กันแมลง ไว้ด้วย นะครับ เพราะรู้เริ่มรู้ว่าเหมือน จะมี พวก ที่มากินใบ นะครับ แมลงกินใบเริ่มใบหยิกใบ มีอาการใบอ่อนใบเพสลาดออกแตกยอดใหม่เนี่ย เริ่มมีใบอ่อน นะครับ ครับ ต้นที่สองเป็นต้น เม็ดในยายปาง นะครับ นี่ก็เมื่อกี้ลืมกดกล้อง <laughs> เดี๋ยวว่าปลูกเสร็จแล้ว ตรงนี้เนินดินจะ แคบหน่อยเดี๋ยวก็ ปลูกไว้เดี๋ยวค่อยให้พี่สาวเอาดิน มาเสริม นะครับ ถ้าเหมือนเวลาใส่ปุ๋ยมันปุ๋ยมันจะไหลออกหมด นะครับ เสร็จไปหนึ่งต้น เม็ดในยายปาง อันนี้ดู ต้น ตรงนี้ ต้นที่สามตรงนี้นะครับ จะเป็น หมอนทอง อันนี้ซื้อมาจากแถวอำเภอวานอนที่เขาไป นำสายพันธุ์มาจาก ทางการไอ จันทบุรีนะครับ ครับ ต้นนี้ จะเป็น หมอนทอง ที่ ซื้อมา กับต้นแรกที่ปลูก ก่อนเข้าพรรษาแต่อันนี้เป็นต้นเล็ก อันนี้ซื้อมา รู้สึกจะ ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าจำ จะไม่ผิด ก่อนเข้าพรรษา
โอ้ถิ่นภูพาน สำราญสุขใจยิ่งล้น ถิ่นที่ซึ้งในกมล คือแดนสกลนคร ฝั่งหนองหาน ได้เห็นแล้ วใจสอน เป็นเมืองนิทานครั้งก่อน เล่ามาผาแดงนางไอ บุญคุณพ่อหลวง ท่านทรงห่วงปวงประชา ตำหนักภูพานเด่นฟ้า ศูนย์รวมเฮาชาวภู
ต้นนี้ต้นเล็กแต่
น้ำตกคำหอม
ไอ้ รากขดเพียบเลยครับ
ไหลมาจากเขา
แสดงว่าเก็บไว้นาน
แดนไกล ภูพานยังเขียววิไล
ต้องตัดออกโอ้
พฤกษ์ไพรยังงามสุดตา พระธาตุเชิงชุม ไหว้กราบหลวงพ่อแสน ผู้คนทั
โอ้โห
่วแดน
รากขดเพียบ
ก็ต่างเคารพ บูชา ถิ่นเมืองสกล ได้เห็นคงเป็นบุญตา ผู้สาวผู้ไทยโสภา เอ่ยวาจาหวานปานน้ำพึ่ง โอ้เมืองสกล ทุกคนจิตใจ
เป็นรากแก้วด้วยไม่ใช่รากขด
ออกพรรษา
รากแก้ว
ทุกปี
ทะลุ
ก
ลงมาถึง
็มีงานปราสาทพึ่ง
ก้น ถุงเลยนะครับ
มวลสุดแสน พินแคนเสียงแตรลั่นตรึง
ปีนี้
ยามไกลหัวใจลำพึง
ต้องเอาหน้าใบ
คิดถึงสกลนคร
หงายมาทางทิศตะวันออก นะครับ ดินมันสูงไปนิดต้องเอาดินออกนิดหนึ่ง ดูด้านข้างนะครับ
พระธาตุเชิ
นี่
งชุม
ขดก็ออก
ไหว้กราบหลวงพ่อ แสน ผู้คนทั่วแดนก็ต่างเคารพ บูชา ที่เมืองสกล ได้เห็นคงเป็นบุญตา ผู้สาวผู้ไทยโสภา เอ่ยวาจาหวานปานน้ำพึ่ง โอ้เมืองสกล ทุกคนจิตใจอารี ออกพรรษาทุกปี ก็มีงานปราสาทพึ่ง มวลสุดแสนพินแคนเสียงแตรเล่นตรึง ยามไกลหัวใจลำพึง คิดถึงสกลนคร
เดี๋ยวเราจะรดน้ำแล้วก็เอาน้ำส้ม ควันไม้ฉีด กัน แมลงนะครับ
โอ้ ถิ่นภูพานสำราญสุขใจยิ่งล้น ถิ่นที่ซึ้งในกมล
เรียบร้อยโซนนี้สามต้น
คือแดน กลนคร
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมา
ฝั่งหนองหาน
รด เสร็จแล้วค่อยฉีดน้ำส้ม
ได้เห็นแล้วใจ
ควันไม้นะครับ
เป็นเมืองนิทานครั้ง ก่อน เล่ามาผาแดงนาง ไอ บุญคุณพ่อหลวง ท่านทรงห่วงปวงประชา ตำหนักภูพานเด่นฟ้า ศูนย์รวมเฮาชาวภู ไทย น้ำตกคำหอม ไหลมาจากเขาแดนไกล ภูพานยังเขียววิไล พฤกษ์ไพรยังงามสุดตา พระธาตุเชิงชุม ไหว้กราบหลวงพ่อแสน ผู้คนทั่วแดนก็ต่างเคารพ บูชา ถิ่นเมืองสกล ได้เห็นคงเป็นบุญตา ผู้สาวผู้ไทยโสภา เอ่ยวาจาหวานปานน้ำพึ่ง โอ้เมืองสกล ทุกคนจิตใจอารี ออกพรรษาทุกปี
วันที่
ก
สิบ็เอ็ดตุลาหกห้า
มีงานปราสาท
ปลูก
มวลสุดแส
ทุเรียน
น พินแคนเสียงแตรลั่นตรึง
สิบ ต้น
ยามไกลหัวใจลำพึง คิดถึงสกลนคร พระธาตุเชิงชุม ไหว้กราบหลวงพ่อองค์แสน ผู้คนทั่วแดน ก็ต่างเคารพ บูชา ถิ่นเมืองสกล
เดี๋ยวเราจะ
ได้เห็นของเป็นบุญตา
เอาน้ำส้มควันไม้ ฉีดกัดแมลงอีกทีหนึ่ง
สาวผู้ไทยโสภา
นะครับ
เอ่ยวาจาหวานปานนั้น
ทุเรียนยัง อ่อนๆแมลงชอบ
โอ้เมืองสกล
นัก
ทุกคน จิตใจอารี ออกพรรษา
เราใช้ฟ็อกซี่นะครับ
ปี ก็มีงานประสาท
ฉีด ผสม น้ำส้มสายชูประมาณ
มวลสุดแส ง พินแคนเสียงแตรแล่นตรึง
สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำเต็มเนี่ยนะครับ
พลางกลายหัวใจรำพึง คิดถึงสกลนคร
อันดับแรกฉีดหน้าใบมันก่อนนะครับ รู้สึก บางยอดมันเหี่ยวอ่ะ แสดงว่า ถ้าไม่มีปัญหาเชื้อราก็ ต้องเป็นแมลง นะครับ เราฉีดหน้าใบก่อน งั้นเราค่อยมาฉีดใต้ใบนะครับ ใต้ใบก็ต้องฉีดเพราะว่าแมลงพวกนี้ส่วนใหญ่ ชอบมาหลบอยู่ใต้ใบ หลบแดด ใต้ใบนะครับ กลางคืน ก็ ปฏิบัติการ กลาง กลางวันนี้มันจะนอน แล้วตัวนี้มีอาการ มานานแล้ว ผมก็ สังเกตดูนะครับ แค่นี้ก็ แมลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ ฉีด ด้านหลังใบไล่ไปเลย
โอ
เพียบเลยตรง้เนี้ย
ถิ่นภูพาน สำราญสุขใจยิ่งล้น ถิ่นที่ซึ้งในกมล คือแดนสกลนคร ฝั่งหนองหาน ได้เห็นแล้วใจสอน เป็นเมืองนิทานครั้งก่อน เล่ามา
ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับแต่หลายท่านก็บอกว่า
บุญคุณพ่อหลวง
มันก็ ได้ผล
ท่านทรงห่วงปวง
แต่ผมลองฉีดใส่ มดแล้ว
ตำหนักภูพานเด่นฟ้า
เฉยๆไม่มีปฏิกิริยาอะไรเท่าไหร่
ศูนย์รวมของชาวภู
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะกันแมลง
ไทย
อาจจะกันได้บางชนิด
น้ำตกคำหอม
นะครับ
ไหลมาจากเขาแดนไกล ภูพานยังเขียววิไล พฤกษ์ไพรยังงามสุดตา พระธาตุเชิงชุม ไหว้กราบหลวงพ่อแสน ผู้คนทั่วแดนก็ต่างเคารพ บูชา ถิ่นเมืองสกล ได้เห็นคงเป็นบุญตา ผู้สาวผู้ไทยโสภา เอ่ยวาจาหวานปานน้ำพึ่ง โอ้เมืองสกล ทุกคนจิตใจอารี
เรียบร้อยสำหรับ
ออกพรรษา
การปลูกทุเรียนเดี๋ยวต้อง
ทุกปี ก็มีงานประสาท
ฉีดใส่โคนไว้ด้วย
มวนสุดแสน พินแคนเสียงแตรลั่นตรึง ยามไกลหัวใจลำพึง
เดี๋ยวเราจะไป
คิดถึงสกล
รดน้ำ
นคร
อินทผลัมที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ส่วนลองกอง หนึ่งต้นกับมังคุด อีกหนึ่งต้น ยังไม่มีที่จะปลูกไม่รู้จะ ปลูกต้นไหนเอาไว้ก่อน นะครับ
พระธาตุเชิงชุม ไหว้กราบหลวงพ่อ แสน ผู้คนทั่วแดนก็ต่างเคารพ บูชา ถิ่นเมืองสกล ได้ นคงเป็นบุญตา ผู้สาวผู้ไทยโสภา เอ่ยวาจาหวานปานน้ำพึ่ง โอ้เมืองสกล ทุกคนจิตใจอารี ออกพรรษาทุกปี ก็มีงานปราสาทพึ่ง
ทั้งหมดเป็นภาพ
บัวสุดแส
การ
ง
ปลูกทุเรียนหมอนทองสองต้นแล้วก็
พินแคนเสียงแตรแล่น ตรึง ยามไกลหัวใจลำพึง
เม็ดในยายปรางหนึ่งต้น แล้วก็กบสุวรรณหนึ่งต้น
คิดถึงสกลนคร
ก็ เขาบอกว่าต้นไม้อะไรเติบโตดีที่สุดก็คือต้นไม้ที่ลงมือปลูก นะครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ